ครับ หนุ่มดงมะกุ้มก็มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดพิธีเสี่ยงไข่ การเผาศพแบบโบราณครับผม
อยู่คุกเดียวกันนี่แหละ แล้วจะเอาเสี่ยงมึงเอา เออ ก็โยนไป โยน มันสิมาไกลเอ้ย หรือมันสิมาไกล เอาลุงซาลงนะมัน ลุงสมลุงเข็มมัน
พี่น้อง เพิ่นก็กำลังสิเสี่ยงไข่กันแล้วพี่น้อง มาเบิ่ง
มักมองไหนมันเอา
ของไฟแสง
มักมองไหนเอา
ฟังถึงรถจักรยาน
มาแล้วล่ะ แต่ทีนี้ก็กินโทษ 70 ปีละ
เอา ตาเอ้ย เลือกเอาเด้อ มักมองใด
ตาเอาเอาว่าเอาเอา
พี่น้อง
มักมองไหน
บ่แตกเว้ยพี่น้องเอ้ย นี่แหละ เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลเด้อพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกบ่แตกพี่น้องเอ้ย ยังอยู่ซื่อๆ อยู่พี่น้อง
เอามาทางนี้ดูพี่
ออกด้วยถอน เอานี่ละ
เอาไปทางนี้ จอมาเข้าไปใกล้กกไม้
ใกล้กกไม้อะ
เราไปทางพุ่นก็ได้
ที่ใดมันกกไม้
เราไปพุ่นก็ได้
ที่ใดกกไม้
เอาเลือกเอาตาเอ้ย
บอกสูงก็บอกเอานี่
โยนไปพุ่น
ยังบ่แตกเด้พี่น้องเอ้ย สองเทื่อแล้วพี่น้อง
คุณบอกเอา
มาคุณเหรอ มาคุณแปดพุ่น
พี่น้อง สามเทื่อแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ พี่น้อง สามเทื่อแล้วยังบ่แตกอยู่พี่น้อง โอ้ บ้า สี่เทื่อแล้วเด้นี่พี่น้องเอ้ย
มักมองไหนเอา
นี่
ถ้าบ่มัก
ยังบ่แตกพี่น้อง
มองนี้บ่
น่ะ ยังบ่แตกอีกพี่น้องเอ้ย มา ห้าเทื่อพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าไข่อันนั้น
นี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ นี่ละเสียง
น่ะ เอา นี่ละพี่น้อง นี่คือที่ซอยเหลือกันพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดกองฟอนเผาศพแบบโบราณพี่น้อง นี่ ยังเฮ็ดแบบโบราณอยู่พี่น้องเอ้ย ยังใช้ฟืนใช้หยังอยู่พี่น้อง เอา มาไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดกองฟอนกันพี่น้อง พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดกองฟอนแบบโบราณพี่น้องครับ เผาศพแบบโบราณ ความสามัคคีกันพี่น้องเอ้ย ซอยกันคนละไม้คนละมือครับผม นี่ก็เฮ็ดกองฟอนเผาแบบโบราณอีสาน อีสานพี่น้องเอ้ย คือกองฟอนแบบบ้านๆ อีสาน อีสานพี่น้อง เพิ่นก็ได้เฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับผม